พาเพื่อนมาดูการประกอบงานนะครับ วันนี้จะประกอบงานหลายอย่างมาก อันนี้คือขั้นตอนแรกในการประกอบบายศรีสามชั้นนะครับ ตรงฐานก็จะเป็นฐานแปดเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับ เป็นโครงแล้วก็มีชั้นจำนวนลดหลั่นขึ้นไปตามขนาด ข้างบนก็จะเป็นกรวยจีบนะครับ ติดกลีบผักกาด อันนี้ก็จะเป็นชั้นแรกในใช้บายศรีช่อนาคแม่เก้านะครับ ประกอบให้ได้แปดมุม อันนี้ช่างที่ยกดูเพราะว่าพานเราช่องจะตรงกันไหม ชั้นที่สองก็เป็นช่อนาคแม่เจ็ดนะครับ ใช้จำนวนแปดช่อเหมือนกัน ทางเราจะประกอบตั้งแต่ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง แล้วก็ขึ้นไปชั้นที่สามนะครับ ชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นช่อบายศรีแม่เจ็ด โครงของเราก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เพราะว่าชั้นสองใส่แปดช่อนี้ก็คือเต็มแน่นกันพอดี แต่ว่าชั้นที่สามจะใช้จะใส่จำนวนสี่ช่อนะครับ เป็นช่อช่อนาคแม่ห้าเหมือนกัน พานนี้คือเป็นพานที่มีช่อบายศรีช่อนาคคือเยอะมาก ใช้จำนวนทั้งหมดยี่สิบช่อนะครับ ก็ข้างบนเป็นช่อนาคแม่ห้า ช่อนาคแม่เจ็ด แล้วก็ช่อนาคแม่เก้านะครับ ก็จะได้ทรงนี้ แล้วก็เป็นทรงบายศรีแบบนี้พอดีนะครับ ใครไม่ถนัดช่อนาคก็เป็นช่อบายศรีธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่าเอาไว้ดูเป็นวิทยาทาน แล้วก็เราจะมีการประกอบบายศรีเทพด้วย บายศรีเทพเนี่ยเราจะส่งไปที่ส่งงานที่ศาลหลักเมืองบุรีรัมย์ ก็คือส่งงานแบบวันหนึ่งคือไล่ไล่เวลากันเลยนะครับ เช้าเที่ยงแล้วก็เย็น บายศรีเทพเราทำทั้งหมดสี่คู่ก็คือแปดพาน อันนี้เป็นช่อบายศรีที่เราทำ แล้วก็จะเป็นพานรอง อันนี้เป็นสำหรับประกอบพานธูปเทียนแพนะครับ พานที่ถักตะข่าย แล้วก็อันนี้คือส่วนประกอบของบายศรีสามชั้น เราจากประกอบโครงเสร็จเราก็มาร้อยโยงอุบะโยงดอกรัก แล้วก็ติดตัวมาลัยดอกรัก อย่างคลิปก่อนๆที่เราเคยทำให้ดู เพราะว่าลูกค้าชอบแบบนี้มาก พอติดดอกรักแล้วก็ติดทัดหู อันนี้ทัดหูก็จะเป็นทัดหูดอกรักพ่นสีชมพูนะครับ เป็นดอกรักสดนะครับ เอาไปติด นี่งานก็มาวางหน้าร้าน แต่ว่ามุมนี้ก็จะอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีโครงข้างหลังเป็นโครงกระทงวางเยอะ มันไม่ค่อยมีที่วางนะครับ ก็จะมีมาลัยนาคด้วย กรวยนาคด้วย งานก็จะเป็นงานโทนสีเหลือง สีชมพูหวานแบบนี้ อาจจะถ่ายภาพพื้นหลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็พอส่งเสร็จนี่บายศรีเทพ ทั้งสี่คู่ เราก็มาประกอบแล้วก็ติดดอกไม้ติดมาลัยให้เรียบร้อยนะครับ สี่คู่นี้ก็คือทำเหมือนกันเลย เป็นใช้ใช้พานขนาด ยี่สิบสอง เซนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่เราจะมีส่งงานอีกช่วงตอนเย็น ตอนเย็นก็จะเป็นบายศรีปากชาม แล้วก็อะไหล่บายศรีจำนวน ห้าสิบสาม ช่อ วันนี้คือส่งงานแบบหัวฟูมาก แต่ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่มาทำการอุดหนุนเรา วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สำหรับงานสวยๆ ออเดอร์ปังๆ แล้วเรามาเจอกันใหม่กับครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ